ผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้นะคะ แรกนะคะ เตรียมน้ำมาประมาณใส่กระมังนะคะ ประมาณ ห้า ลิตร และก็ผลิตภัณฑ์ล้างผักผลไม้ สอง ช้อนโต๊ะนะ ลงเอาผลไม้ลงไปแช่ไม่เกิน ห้า นาที หลังจากนั้นเทน้ำที่มีผลิตภัณฑ์ล้างผักผลไม้ทิ้งนะคะ แล้วก็ค่อยมาล้างน้ำสะอาด ล้างผ่านน้ำเฉยๆนะคะ ล้างผ่านให้น้ำมันไหลทิ้งไป เสร็จแล้วจนมั่นใจว่าสะอาดแล้วก็ มา ส่งออกมาใส่จานใส่ เตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟได้นะคะ รับประทานได้อย่าง สบายใจนะคะ ปลอดสารเคมีสารพิษนะคะ สนใจจะใช้ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างผักผลไม้กดตะกร้าเลยนะคะขอบ